สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพ่อเราคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พา ขึ้นโคกขึ้นป่าเนาะมาหาเลาะเบิ่งเห็ดจ้าเพิ่นว่าเห็ดละโงกออก เห็ดตัวทีบตัวแดนออกจ้าพี่น้องมานำกันหลายคนอยู่ เบิ่งบรรยากาศเป็นผู้จ้ามาทางผู้มื้อนี้ พ่อละบ่ เป็นผู้จ้าพี่น้อง สาวสอนพ่อหลอกก็บ่เคยมาจักเที่ยดอกมานำกันเป็นสิบพุ่นละมื้อนี้ มากับทีมงานหากินหมานคือเก่า ไปลุ้นน้ำกันเนาะจ้าเนาะว่าเอ้ยสิได้บ่มื้อนี้ โอ้ขึ้นไปยากเด้อจ้าพี่น้อง สาวสอนพ่อละป้าเราพ่อแล้วจ้าพอแล้วพอแล้ว เห็นมั้ยเห็นนะเนี่ย เห็นมั้ย จื้อ ดอกงามคัก ก็มีดอกเดียวอ่ะ นี่ ขาวจุนพุนเห็ดละโงกจัง เดี๋ยวอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดทาน เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวเห็ดนาแหละ บรรยากาศ ได้อยู่บ่ เห็ดทาน
ไอ้ตัว บ่ดำได้อยู่แล้วล่ะ ของแท้ของแท้
เห็ดทาน พุ่น มานำกันหลายคนจักแต่ไปอยู่ใส่บุโคกบ้านใดนี่ฮะ ฮะเนี่ย ทำอยู่วัดถำสุมนฑาจ้าพี่น้อง ตำบลผาสุกบ่ อำเภอวังสามหมอด้วยจ้าพิกัดมื้อนี้สาวสอนอยู่นี่ล่ะ อืม มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันวันที่เท่าไหร่เฮ้ยยี่สิบหกบ่มื้อนี้ มื้อนี้เสาร์วันที่ยี่สิบหกนะจ้าพี่น้องพฤษภาคมหกแปด บรรยากาศหาเลาะน้ำโขกน้ำปลาเฮาพอได้อยากได้กินบางคนเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ได้หลายอยู่จ้านี่ เห็ดผสมเห็ดร่วม หาต่อกัน ทุกจ้าพี่น้อง กำลังสิไปพิกัดใหม่ แต่ว่าผู้ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นได้หลายหลายใส่ดู เพิ่น
ใครลงเฟซเนี่ยอุ้ยส่งพอใจ
ปี๊ดตาบ่แม่นน้อยหน่อยๆเด้ เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ได้หลาย อืม ไปว่ากันสิเปลี่ยนพิกัดใหม่จ้าพี่น้อง
เจ้าไปย่างลัดไปย่างหมวไปเหรอเจ้ามาออกจากไปย่างผ่านนั่นไป
พูดจอดรถไปบ้านบ้านบ้านนี่
มันทำเจ้ามาบุรจอดไว้บ้าน
มันทำหั่นละ
อืม
ย่างมานี่ล่ะ
ทีมงาน ทีมงานหากินมันแต่ว่ามื้อนี้บ่มัน
โอ้ยจะว่าทีมงานหากินมัน
<laughs> พูดแม่พี่น้องว่าแม่ตั้มตั้มแม่ผู้แม่ ไปสิไปขึ้นได้เนาะ
ขึ้นมาแล้วเด้
นี่นะ
ขึ้นจะลงมาแล้ว
อี ผู้ขึ้นก็ขึ้นจ้าผู้ลงก็ลง อี ยกกันนะเนี่ย
เอาแย่บึงแย่บึงหาเฮ็ดเพาะนี่ติ
เห็ดทานไง
ใหญ่อีหลีติ
อืมดอกบักไงนะ
ไก่บ่ฮอดไก่บ่
มีมีเออมองเฮาเก็บเห็ดพอแล้วก็
คือก็เฮาวันนี้
ไก่ก็ไก่ก็เฮามานี่
กำลังสิส่วนกันไปป่าใหม่จ้ะ
ขยะ
ถามหมู่เพิ่นก่อน
ปลาขยะปลาขยะ
เพิ่น
ยกเห็ดละโงกเท่านั้นแหละ
ยกมาเห็ดละโงกให้พี่น้องเบิ่งได้แม่
มันโล งานแต่ตัว
อู้ก็ได้เห็ดละโงกงามแถเบิ่งนี่
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปมันก็ยัง
อีเบิ่งดู
เอาว่าได้ไปผู้พาน
งามคัก เอ้ยดอกนี้แม่
คือผู้ผู้หานี่แหละ
เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่หน้า
อืม
เว้ย
เห็ดงามคัก
คนหาก็ผู้บักใหญ่นึงสิ
เห็ดละโงก เอิ้นเอากันแล้วจ้าพี่น้องหลงหลงกันหลงโคกหลงป่า
เว้ย
อู
อย่าหามัน้ยังลงมา
นถึงถึงผู้
พ่อเป็นหมู่ดินี่
เห็ดละโงกอืมเป็นหมู่แม่นบ่แม่
กับอันพ่อใหญ่อันอ้วนกระตาผัวนี่นะเก็บใส่กันนี่ละ
ป้างามหายเบิ่งแน่ อื้อเห็ดละโงกเหลือง
ได้ละสองคนได้ซ้ำนี่ละนี่
ดอกพอด
ใส่ละปีลาสาดปลากุ้ง
พอดี
ทางเครื่องพุ่น
ทั้งใด ไปแล้วมันไฟใหม่เบิดดิมันบ่มีดิ
อืม
ทางเครื่องน่ะ
อืมไฟใหม่ไปเบิด
อืมงามงาม
โอ้สมัยแต่อยู่
อู้เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงหยังล่ะนี่ เผิงแดงบ่ โอ้ยังดีๆงามๆอยู่ตัวนี้ โอ้ <laughs> เบิ่งไตปะเนี่ย ดีตะขาเพิ่นจ้า <laughs> เอาเสตากัน เพาะจ้าปะนี้ เคลียร์หาเห็ดเพาะ เคลียร์ขักเคลียร์เนี่ย <laughs> จักได้บ่ได้กับพากันเคลียร์ <laughs>
โอ้ยได้ดอกไงฮะคุณป้าใบ
อี เคลียร์โพดเคลียร์โพปุ่น
พูดน่ะ พูดได้ใบดีดอกไง
เดี๋ยวดูยา
ได้ใบซะ
มา
ดอกไง
สามดอก
ใส่ดู โอ้ได้สามดอกจ้าพี่น้อง
สามดอกอย่างดีเลย
เพิ่นขึ้นไปจุ่มไปจุ่มเลย
มาหลอนเนี่ย
นะไปเด้อ
หนังบุญยังมาเอากูอยู่
โอ
ไปอยู่กะ
้ดอกนี่แม่ดอกบักใหญ่ เริ่มพัฒนาปลาแล้ว ขวดขวด ยุบไปจุ่มไปจุ่มเลย
กูเอาก็จุ่มนะแม่อุ้ยขวัดเนาะ
ขวดขวดแล้วก็พอขวดไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ไปสิยุบไปจุ่มไปจุ่มของเพิ่นนั่นล่ะ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเราเนาะ ปีใดก็มาอั่น ฟื้นฟูให้ป่าอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้องนะ
มาสู่ที่ดินของป้า
<laughs> นักพัฒนาป่า โอ้กระตานี่คือหมานเห็ดละโงกใหญ่แท้เบิ่ง เห็ดละโงกใหญ่
บอกลูกละ
โอ้ยยาบุญขวดเอาแม่
จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดที่มาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเราได้จ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอ้คือดอกง่ายแต่อี
กดติดตามให้ในคลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ
เอาใจเพิ่นเด้
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า